น้อง เอฟ ซี นะ เอาเราก็รอฟังพรุ่งนี้นะรอฟังรอฟัง โอ้ของค่อยสิบไร่เด้อมาเอาเอาครับครับได้คู่คนละนะได้คู่คนครับ อืมขายบัตรนั่นน่ะเขาสิขายบัตรนั่นน่ะพี่น้อง เอฟ ซี
ผ่าความนอกเด้อ
เลือกเอาอืม อืม
เมาหนึ่ง เมาตัวเมาตัวไรบ่
เมาหนึ่ง
เมาตัวตัวหยัง
กูปฏิเต็กก็ฮอกกำนันลี่บุรบัด <laughs> เออกำนันตั้มมันจะโอกำนันกำนันลีกำนันตั้มมันขายที่ดิน <laughs> ขายแล้วนะมันผิดเนาะ อืมนะครับว่าขายคนไทยเนาะ นะครับต้องจับสลากไหม ไม่ครับไผจ่ายก่อนกับผู้นั้นเอาแล้วครับ พี่น้อง เอฟ ซี นะเงินมากก็จ่ายเอาแล้วครับนะของผู้นั้นของผู้นี้ไปเรื่อยแล้วนะ มันเป็นแบบนั้น <laughs> ผู้ละสิบไร่เศร้าไร่หาไร่ผู้ละไร่ ห้าหมื่นหนึ่งพี่น้องเอ้ยนะครับนะอืมนะ เออมันไผเบื่อมึงหลอกมึงหลวงกับมาพี่ครับ อืมนะ มาอยู่พี่แล้วโอ้ยมันละเงียบสงบแต่ครับสบายมันอยู่บั้นปลายชีวิตเฮา จะเอาอย่างมากมายคนเฮาแม่นบ่นะ อืม ไปกันใหญ่แล้วใช่ไหม <laughs> พี่สองไร่จะปลูกทุเรียนบอกโอ้ยตายแล้ว ให้เมาเป็นเดือน
ถ้าบอกกับช่างตั้มนะ
อ่านะครับนะ
จะไปบอกกับมันนะ
โอ้ตายตายนะพี่น้อง เอฟ
เออ
ซี นะปุ๊ดนะ ฮะละจะไปเลยครับพี่น้อง เอฟ ซี ฮะละไปเลยนะของคอยกับ ของคอยกับเช้าหาไรเมียนเมามาเลย เมียนเมามาเลยทั้งผู้โอ้ยทั้งหน้ากับ ติดผู้เหล็กแก๊สทั้งหลังพี่กับเบิ้งเห็นนอดอันผู้หลวงพี่น้องโอ้ย เห็นนอดหลังคากันพอไปอีกอีกพอมานี่โอ้ยนะอืมทั้งข้างก็เป็นห้องน้ำไหลบัดนี้โกน้ำไม้ก็ สองฝั่งเลยบัดนี้
ข้างซ้ายก็ห้วยข้างขวาก็ห้วย
นะข้างซ้ายก็ห้วยข้างขวาก็ห้วยครับบัดนี้โอ้ย นะทางรถฮอดบัดนี้ครับ <laughs> แบ่งนะครับนี่แต่ของผู้เจ้านี่ครับผู้ละหาไรสิบไรนี่โอ้ยอยู่ใกล้กันไปจุ่มเลยบัดนี้สร้างหมู่บ้านได้พร้อมบัดนี้ บ่ทันถึงไฟกับเข้าบัดนี้โอ้ยตายแล้ว
อัน
<laughs> รีวิวพระลาน
ของเฮามันยี่สิบห้าไร่เนาะ
เอ่อวิวพระลาน อืมเจ้าหาอะไรขายเบิดเลยครับพี่น้อง เอฟ ซี
ขายของเจ้าของก่อนเนาะ
ได้ละหา อ่าของเจ้าของก่อนแล้วหาหมื่นนะ
<laughs>
ได้ละหาหมื่นหาหมื่นหาหมื่นเบิ่งเอาเงินเท่าไหร่บัดนี้ เอาซื้อง่ายขายคล่องแล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี นะบ่ขายแพงราคาเป็นกันเองครับพี่น้องเออนะ ราคาเป็นกันเอง ยามหนาวพี่น้องก็ยามหนาวแล้วบัดนี้โอ้เบิ่งหมอเบิ่ง
โอ้ยกางเต็นท์นอ้นอัน
โอ กลางเต็นท์น้องก็ได้บัดนี้
พลานหินตรงนั้นโอ้ยสุดยอด
เป็นพระลานหินก็มีบัดนี้ฟังเสียงน้ำไหลพร้อม
อืม
<laughs> โอ้ยครับนะ เพราะว่าบ่อยากไปฮอดกรุงเทพพุ่นแล้วบ่อยากไปฮอดเมืองนอกพุ่นแล้วครับอันนี้โอ้ย นะครับนะ อืม
ฉันน่ะ บรรยากาศมันดีขนาดซุ่มข่อยยังบ่อยากพากันไปใส่
บรรยากาศดี ข้อยก็ยังบ่ยอมบ่อยากไปเมืองไปหน้าครับพี่น้อง เอฟซีอยู่กับธรรมชาติก็เลี้ยงงัวเลี้ยงควายเลี้ยงควายก็สำบายใจมันมีความสุข
อยู่แต่เออ
ก็บ่ได้สนใจกับหยังดอกนะอยู่กับธรรมชาติดังฟืนดังไฟหากินครับมื้อนี้ก็ไปหาหน่อไม้เนี่ยข้าวเดียว
ได้กระสอบหนึง
ได้กระสอบนึงครับพอเช้าที่กระสอบนึงอึดอยากตายยังหน่อไม้ครับพี่หน่อไม้ก็ได้ อืม ฮักเอาฮักเอาอันนอดินก็ซับเอาซับเอาอึดตายอยากแนวกินครับพี่น้อง เอฟ ซี
บ่ได้เอาได้อันยาวมันเอาแต่อันสั้น
<laughs> อืมนั่นเอาแต่อันสั่นหน่อไม้ตัวยาวพี่มันบ่ได้เอาเลย
บ่เอา
อืมบ่ได้เอาเลย นะครับ อืม มันเป็นแบบนั้น นะครับ อันนี้แหละเราก็รอดูรอลุ้นว่าจะผิดจะถูกนะครับนะถ้า ไม่ผิดอันนี้เราก็เป็นบรรทัดฐานได้เลยนะครับนะ เป็นบรรทัดฐานได้เลยนะ ถ้า มันไม่ผิดเราก็สามารถซื้อได้นะครับพี่น้องนะซื้อขาย มาอยู่ได้เข้ามาทำกินได้ นะครับเนาะ ซื้อแล้วทำรีสอร์ทให้คนเช่า ได้คือกันครับได้คือกันครับได้เบิดบ่ผิด
ห้ามสร้างพญานาค
กันยังว่าห้ามสร้างพญานาคอย่างเดียวครับ เจ้ายังบ่เข้าใจเลยบ่ แต่แม่นสร้างสร้างพญานาคผิดมหันต์เลยครับนะ
ผิดทันที
ผิดทันทีเฮ็ดรีสอร์ทรีสอร์ทได้เบิด นะ อืมแต่ว่าอย่างเดียวห้ามสร้างพญานาคก็จะว่าเฮ็ดรีสอร์ทจะได้เบิดครับฟอกกาแฟได้เบิดกางต่อกางเต็นท์ได้เบิด <laughs> ก็ยังว่านะพี่นิดอ่าจองไว้ให้สิบไร่เอาแบบ อะไรนี่ติดกับ ทางน้ำเด้อโบสองฟังเลยพี่นิดเอ้ย
เป็นน้ำตกเล็ก
เป็นเป็นน้ำตกน้ำยำนั่นไหลจา
น้อยๆเออ อืม
ก พระลานหินก้อนห้าเมืองบาทนี่ <laughs> จะไปเบิ่งกว่าน้ำมันไหลนี่น้ำนี่นะเจ้านอนโอ้สบายได้นอนรับสบาย
พี่อนัญญาก็ยังว่าบ่ให้สร้างพญานาค
อืมนะ เวลานอนนี่หลับสบายได้พี่เอ้ยพี่นิดเอ้ย เวลาน้ำไหลนะ
มันเพลินเลยเนาะฟังเสียงน้ำไหล
มันเพลิน จากน้ำน้ำมาน้ำไหลนี่แต่ตอนนี้มันก็ไหลจาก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 ของมัน
เวลา
หินมันมันเป็นธรรมชาติไงมันสวยงามไงนะไหลมาจาก ตีนเขาไง นะ อ่าแล้วก็บรรยากาศดีด้วยพี่ค่อยสิแก้ผ้าเล่นน้ำบอกโอ้ย นะครับอืมแล้วก็ไม่มีใครด้วยที่นี่นะ อืมมันมีความสุขดีมีความสุขกับธรรมชาติมันอากาศมันดีพี่ อากาศมันดีอากาศปลอดโปร่ง อ่าแล้วมาอยู่แล้วมันไม่อยากไปใส่ครับพี่น้อง เอฟ ซี ไม่อยากไปใส่ อืม ว่าก็เลี้ยงงัวเลี้ยงควายโอ้มันก็มีความสุขของเฮาเนาะ พอเฮามีข้าวกิน
หายใจเต็มปอดคักแท้ๆเพื่อไป
หายใจเต็มปอดคัก คอยไปอยุธยาหรือไปกรุงเทพโอ้ฝืดพี่น้อง เอฟ ซี นะ เหนียวหนาเหนียวตาจ้าผู้จัง มันบ่คือบ้านเฮาครับนะเออนะ เออ เออมันเป็นแบบนั้นไงนะ อืม อ่าก็รอดูพรุ่งนี้นะครับจะผิดจะถูกมันก็มาพูดว่านะครับมันพูดว่าจะไม่ได้เสียสักบาท แล้วก็จะอะไรนะ นี่นะคะ ท่านเปาบอกว่าค่ะกลับบ้านได้ค่ะกลับไปสับหน่อหวายขายได้เลย ทั้งนางหยงเน่าทั้งนางพลไฮนะ กลับบ้านได้เลยพวกมึงนะ กลับไปสับหน่อหวายขายได้เลยแล้วก็ไปเอาป้ายออกซะไม่ผิด เออเอาที่ดินคืนเขาซะ โอ้ยนะครับพี่น้อง
คนที่ไปแจ้งความดำเนินคดีก็ต้องไป
เอฟซี เออคนที่ไปแจ้งความดำเนินคดีก็จะมันก็จะเอาโทษขึ้นไหนบ้านนี่
โทษฐานทำให้ตกใจ
มันก็จะมา โทษฐานทำให้ตกใจโทษฐานทำให้เสียเงินเสียทองโทษฐานที่จะเป็นคดีความบัดนี้ แล้วเขาสิกล้าดำเนินคดีบ่ล่ะบัดนี้พี่น้อง เอฟ ซี เออเจ้าหน้าที่ได้บัดนี้
เมื่อลงตัวพื้นที่
เออนะ
ผู้ใหญ่เข้าไปในพื้นที่โดนหมด
ช่วยมัดคอยช่วยอีกบัดนี้มันจะมาแจ้งจับวัว
กูจำได้หมด
นี่นะไอ้สองผัวเมียพวกมึงนะตัวดีเนี่ยมึงโดนแน่ มึงมาเหยียบทรัพย์สินของกูเสียหายนะเอาที่เอาขี้ดินของกูออกไปด้วยมึงโดนสองตัวมึง เออนั่นไงคนรักป่าถอยไปใช่ไหม <laughs> โอ้ยตายตายตายนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะเอาตรงๆ ถ้าเจ้าของเดิมไม่ทำกินถือว่าสละสิทธิ์ทำกินบอครับเขาบอกเอาไปป้ายออกมันว่าทั้งท่านนะให้กินได้คือเก่า <laughs> แล้วค่าปงค่าปรับมันก็บอกว่าไม่ได้เสียสักบาทครับผมเออ มันเป็นแบบนั้นอืม อะไรขึ้นได้บอกพี่ตั้มอะไรเนี่ย อืมนะ เจ้านำเด้อช่างตั้มระวังนะเออข่อยนี่ละกว่าหมู่